อันนี้ก็เป็นโซนเขา น่าจะเป็นโซนประกวด ปลามังกรประกวด นี่ประกวดรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รู้สึกว่าตัวนี้จะสั้นๆเป็นทรงสั้น นี่ก็จะเป็น อ๋อ สวยสวยสวยทั้งนั้น นี่ตัวนี้สวยมาก แต่ว่าสีในโทรศัพท์มันจะ ไม่เหมือนสีจริงไม่เหมือนตัวจริงสีมันจะ drop ลงเวลาถ่าย เนี่ยตัวนี้มันแดง ความจริงมันแดงกว่า ในคลิปที่ถ่าย ในโทรศัพท์มันไม่แดงไม่ขึ้นแดงเลย ทรงสวยมากตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ชนะเลิศ คีบใหญ่มากเลย พุ่งมาแล้วจะซัดกันแล้ว